เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำทั้งคันคู่มือ book service อยู่ครบเลยนะครับของกุญแจรีโมท เจ้าของดูแลอย่างดีครับรถสภาพดีสมบูรณ์เล่มชุดโอนครบ พร้อมใช้พร้อมจบครับรถปี 44 ครับ เจ้าของเดียวด้วย ในราคาแค่ 58,000 บาทเท่านั้นเอง สภาพอย่างนี้ครับราคานี้สุดคุ้มไปขับใช้งานครับเที่ยวครับเดินทางคุ้มค่าแน่นอนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าแล้วซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ส่วนเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ พร้อมใช้นะครับรถมือเดียวคันหน้าเดิมบางเครื่อง VTEC ของเครื่องเดิมๆบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ